สี่โมงครึ่งเป๊ะนะฮะเปิดประตูตรงเวลาเลย นะครับ
ก็เขาเรียกอะไรน่ะต้มค่ะต้มอะไรพี่ชาติ แกงน้ำส้ม อ๋อแกงน้ำส้ม
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกนะครับ วันก่อนผ่านมาแถวที่นี้ซอยอุ่นอารีครับตรงสมุทรปราการนะครับโรงเรียนอุ่นอารีครับ มาเจอมาเจอคนต่อแถวกันยาวยาวมากๆเลยไม่แน่ใจว่ามีมหกรรมอะไรกัน เลยด้วยความขี้เผือกครับสงสัยเลยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ้อมาถามเขาเป็นร้านขายร้านร้านข้าวแกงครับผม เป็นร้านข้าวแกงค่อนข้างจะอินดี้นิดนึงแต่งร้านก็สวยอยู่ฮะก็เป็นแค่บ้านคนธรรมดาครับเป็นเพิงยื่นออกมา แต่ว่าเขาขายของนี่คือคนมาต่อแถวไม่รู้เพราะอะไรยังไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอร่อยหรือถูกหรือว่ายังไงนี่เขาแจกฟรีได้หรือเปล่าเนี่ยฮะแถวยาวเลยเนี่ย แต่รู้ว่าเขาเปิดตอนสี่สี่โมงครึ่งครับสี่โมงเย็น ถ้าเกิดไม่ถึงสี่โมงเย็นเขาไม่เปิดประตูนะฮะ ด้านหน้ามันเป็นประตูม้วนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนะ พอใกล้ๆสี่โมงครึ่งเนี่ยเนี่ยแม่ค้ามาแล้วนี่ตอนนี้สี่โมงครึ่งพอดีฮะแม่ค้ามาแล้วเนี่ยเนี่ยเสื้อเขียวนะครับเดินมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยแกดึงประตูประตูม้วนแล้วปุ๊บเปิดเปิดร้านแล้วเนี่ยฮะสี่โมงครึ่งเป๊ะนะ มาก่อนก็ไม่เปิดนะ เนี่ยเปิดเปิดหน้าเปิดหน้าร้านอ่าลูกค้าก็เตรียมไปได้ครับเดินต่อแถวไปเนี่ยครับสุดยอดเลย ผมขับขับรถผ่านมาสงสัยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความขี้เผือกเนี่ยอดไม่ไหวจริงๆต้องมาดูว่ายังไงกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขายังไงกันครับไปเลยลุยดูกัน เนี่ยครับลูกค้าเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเปิดร้านสี่โมงครึ่งเป๊ะเนี่ยฮะ คนก็จะรู้เวลากันฮะเนี่ยมาต่อแถวข้างหลังผมก็มีอีกนะเนี่ย มีครอบครัวก็มีมีเนี่ยฮะ ขับเลิกงานมาอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะสี่โมงครึ่งอ่ะ นะครับคนพื้นที่แถวเนี้ย เหมือนเป็นมหกรรมเลยฮะ เนี่ยนะครับโบกมือฮะให้ให้แถวเลื่อนนะครับเนี่ย
ช่วยช่วยกัน ขึ้นสองรอบนี่แปดสิบนะ
นะครับร้านเขาก็ไม่ได้มีกับข้าวเยอะอย่างนะมีแค่ไม่กี่อย่างแต่ว่าเป็นหม้อใหญ่ๆนะฮะหม้อเบ้อเร่อเลยเนี่ย แล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็มีทอดมันทอดทอดใหม่ๆเนี่ย
ขายไม่แพง ปวดขา ปวดขา อ๋อค่ะ แปดสิบ ลงยูทูบ ลงยูทูบกันไหน ลงไปว่ายน้ำ จะมีไหมไม่กินแกงฟรี ไม่กินแกงฟรี เสียทำ
หืมขาไก่เขาเข้มข้นดีนะฮะดูข้นคลักเลย
ขาไก่ใช่
อ๋อแม่แกงมั่ว
หืม
ถูกปะ
วันนี้ก็มีไข่พะโล้ฮะขาไก่ที่ตักอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานหมู แล้วก็เนี่ยฮะ เออเขาเรียกอะไร เออ แกงชักส้มก็คือเหมือนแกงส้มแต่ว่าไม่มีผักครับ
เจ็ดเก้าสิบห้า
นี่ครับไก่ทอดทอดมันเนี่ยมีมีแค่นี้ฮะเนี่ยคนก็ซื้อไก่ทอดด้วย สามอย่างสามสิบห้าครับ
ห้า ค่ะ ปลาตัวละสี่สิบค่ะ ไข่เต้าหู้สามสิบ
ราคาเขามียี่สิบฮะยี่สิบห้าสามสิบแล้วแต่แล้วแต่สั่งหรือว่าจะสั่งห้าสิบก็ได้ฮะถุงนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ห้าสิบป่ะไม่รู้
ตัวนี่เหรอ
เฮ้ยไม่เคยเห็นปลา
<laughs>
บอกว่าตัวละสี่สิบก็เลยถามว่าเป็นตัวหรือเป็นชิ้น
เป็นชิ้นก็มียี่สิบห้า เออสนใจไหนอ่ะ
ก็เขาเรียกอะไรน่ะต้มผักต้มอะไรพี่ชาติ
แกงชักส้มปลานิล
อ๋อแกง
แซ่บเวอร์ ฮะ
ชิ้นละยี่สิบห้าใช่ไหม
อะไรอ๋อชิ้นยี่สิบห้า
สองชิ้น
เจ็ดสิบค่ะ
ปลาสองชิ้นแกงหมูห้าสิบ
สองถุงนี้เจ็ดสิบครับเนี่ย
เจ็ดสิบตอนสามสิบอ่าถุงละชิ้นหรือว่า
ใส่รวมเลย
ใส่รวมเลยมันจะทะเลาะกันเปล่าวะ
ไม่ทะเลาะหรอก
อืม ยี่สิบแพ็คหนึ่งพอไหม
อ่าแล้วเท่าไหร่
แพ็คละสิบห้าเราขี้เกียจหยิบไง
เอาได้ได้
ยอมลดราคาเลยอ่ะ เออ
ขอบคุณ
ที่ลดราคาเพราะขี้เกียจไง
จ้ะ
นี่พอแล้วเนี่ยมันเกินครึ่งโลนะเธอ
ไม่ได้ว่าอะไรจ้ะจ้ะ
ไม่โปรโมทละโปรโมทไง
แม่ค้าใจดีใจดี
เออใจดี
ชิ้นรวมกับอีนี่นะ
อุ้ยตายตาย
เออ
ร้อยห้า
ไอ้ของหนูเอานี่ตัวหนึ่ง
ไหนบาทร้อยสิบห้านะ
อ่าอ่า
อันนี้ตัวหนึ่งทอดมันถุงหนึ่ง
เอา
แกงต้มข่าถุงหนึ่งไข่พะโล้ห้าสิบ จำได้ไหม อ่าแหมใจเดียวนะว่าจะเอาตัวเนี้ย
เออเออ
ไอ้นี่ขายไง
ยี่สิบบาท
ไปทำไปฉีดยามาแขนห้อย
เธอแอสตราสองเข็มเหรอ
ลูกว่ามันเจ็บก็ไม่รู้
ซิโนฟาร์มเออเห็นเด็กมันก็บอกเจ็บ
เออมันเจ็บไม่รู้เข็มแรกยังไม่เจ็บเลยพี่ถาเข็มสองแม่งเจ็บ
แล้วนี่เข็มที่เท่าไหร่เธอ
สอง
เข็มแรกอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยแหละที่โนฟาร์มนั่นแหละ แต่ไม่เจ็บไม่รู้สึกเลยมาเจ็บเข็มเนี้ย
สองอันสี่สิบใส่ถุงไหม
ใช่
ถุงอยู่ข้างหลัง มันอยู่ที่คนฉีดหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเออคราวที่แล้วไปคุณหมอตุ๊ด เอาใครไปโลห้าสิบนะ
เอาเต้าหู้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
อันนี้ลูกค้าสั่งไข่พะโล้ห้าสิบบาทนะครับ ดูได้ใส่ไข่กี่ฟองครับหนึ่งสอง สาม สี่ขอยัง
เอาแกงนี่ไปถุงก็ได้พี่ชาติใช่ไหม
ห้า ห้าสิบห้าฟองครับ แล้วก็ใส่หมูผสมไปด้วย นั่นครับห้าสิบบาทโอ้โหถุงเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่เลยกู ทอดมันยี่สิบ
วันนั้นหลานชายมาจับปลาหมอได้ตัวหนึ่ง
เออเขาไม่บอก
เออเมื่อวานเขามาซื้อกับข้าวถามว่าทำอะไรกินไอ้หนู เขาบอกต้มเค็มถามอร่อยไหมอร่อยใครทำให้อะลุงว่ะ
เออเขาไม่บอก <laughs> ไอ้ไม่รู้ให้กระจาดเอาจับหน่อยเขาบอก
นั่นแหละบอกเอาตะกร้านี่ไปจับพอดีลูกค้าผู้ชายมาบอกเฮ้ยเธอช่วยมันจับหน่อย
เขาไปเล่าให้ฟังอยู่
เออ เขาจริงจังมากเลยนะ กินด้วยโอ้โหประเด็นสำคัญคือมันกินด้วยอ่ะ
เออ โอ้พี่ชาติเอ้ยเห็นมันกินข้าวแล้วทุกอย่างสิ่งผักกินเป็นหมด
เมื่อ เออเด็กรุ่นนี้ไม่กินแบบนี้หรอกนะ
ไม่กินหรอก
ห้าแปด ร้อยยี่ ร้อยสี่ ร้อยหกห้า
ไหนเนี่ย
ร้อยหกห้าร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบถูกไหม สองแปดทอนสองยี่
ไม่เยอะว่ะ
จ้า
เอาไข่ไข่พะโล้ข่าไก่ครับแกงเขียวหวานแล้วก็
แกล้ม
ปลาครับ
ไข่พะโล้ผักไก่
ข่า ข่าไก่แกงเขียวหวาน ต้มปลาแล้วก็เอา ทอดมันสามสิบครับ
เจ็ดบาท เอาหมดเลย ถุงใส่เลย กี่ใบอ่ะกี่ใบ อ่าสามใบยี่สิบนะ เอาให้ยี่สิบเอ็ดแล้วลุกไปเด็ด ไปแล้วเหรอ มา แค่นี้นะสี่อย่างนะ
แล้วก็ทอดมันครับ
นั่นแหละ
นี่เป็นห้าอย่างเลย
ห้าเลยเหรอ
แกงเขียวหวานมั้งขาดใช่ไหม
เขียวหวานหมู
เขียวหวานหมู เป็นเท่าไหร่ครับ
สี่เจ็ดเก้าเก้าสิบ ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบห้า
จ้าวันเอาต้มข่าไก่ค่ะ
จ้าเอาเท่าไหร่ร้อยสี่สิบ
ห้า ก็ค่ะถุงเล็ก แล้วก็เอานี่ถุงเล็กเหมือนกัน แกงส้มถุงเล็กต้มข่าไก่ถุงเล็ก
ร้อยสี่สิบห้าทอนห้าสิบห้า
แล้วก็เอาไข่พะโล้ยี่สิบบาทเอาไข่กับเต้าหู้แยกถุงของไอ้อ้อม
จ้าขอบคุณค่ะไข่